สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็อยู่กับตัวเกิดคนนะครับ ก็วันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะ <coughs> ผมก็จะมาอยู่กับช่องอีกนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาทำเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย ผมก็ ตอนนี้ผมก็อยู่ในบ้านนะนี่อันนี้เป็นเตียงให้น้องนอนนะให้น้องผมนอนให้น้องผมนอนด้วยแต่ว่าของน้องผมยังไม่มีไมค์คราฟครับ เพราะว่าคอมมันไม่ค่อยแรงครับของคอมเก่าครับก็เลยแบบยังไม่ได้เตรียมไมค์คราฟครับแต่ว่าทำไว้เผื่อน้องมานอนเผื่อน้องมาเล่นด้วยครับ แล้วภารกิจวันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมอยากจะไปลงเหมืองลงถ้ำซะหน่อยครับ ถ้าวันนี้ผมคิดว่าวันนี้ฝนตกดีไง ดีครับผมคิดว่าผมจะไปหาเหมืองใหม่ได้ <coughs> ผมอยากไปหา สร้างที่ลงเหมืองใหม่ครับ ซึ่งผมคิดว่าอยากสร้างเหมืองใหม่ครับผมก็เลย แผน plan ไว้ครับก็เอาน้ำตาลไว้ตรงนี้ครับเอา sugar ไว้ตรงนี้ครับเพราะว่ามันก็เป็นของทำอาหารเหมือนกันที่อาหารก็ผมก็เผาเสร็จแล้วครับก็ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะไป ทำหาเพชรผมจะไปถ้าหากผมเจอเพชรที่ผมคิดว่าจะยิ่งคุ้มฮะถ้าหากผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะสร้างเอาทับถมลงตรงนี้เพราะว่า ผมจะสร้างเหมืองใหม่ เหมืองใหม่เลยเพราะว่า เราในอนาคตเดี๋ยวเราได้ต้องใช้เหมืองตรงนี้ อาจจะไม่ใช้เหมืองแล้วอาจจะไม่ใช้เหมืองนั้นแล้ว เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้ เหมืองกันนะเราก็อาจจะไม่ได้ใช้หรอกเหมือง <coughs> เหมืองเก่าๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้เหมืองใหม่กันทำเป็นทางลง จากบันไดจากขั้นบันไดไปทำบันไดเลย ซึ่งเราจะใช้ขุดบล็อกการอยู่ เพราะว่าไม่ได้ใช้พวดโอเคผมทำไมผมไม่ใช้พวดอะผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้ ผมเบลอครับผมเบลอ <coughs> ซึ่งผมอาจจะได้เอากระจกเนี่ยมาเผาเลยเพราะว่า จะสร้างที่ลงเหมืองตรงนี้ ซึ่งผมจะเริ่มมาตรการขุดเหมือง อันนี้ก็เป็นของที่ผมหาเองนะ ของที่ผมอาจจะได้แบบอาจจะได้สร้างบ้านครับผมจะสร้าง <coughs> อันนี้ก็คือบ้านที่ผมสร้างเลย นี่โอเอกลักษณ์อยู่ก็เป็นเอกลักษณ์อยู่ตั้งแต่เมื่อ EP ที่ตั้งแต่เมื่อตอนแรกครับตั้งแต่เมื่อ EP แรก ตั้งแต่ตอนเริ่มแรกเนี่ยผมสร้างบ้านตรงนี้แหละ ครับผมก็อันนี้ก็เป็นบ้านผมนะคือเอาดินมาทับถมเอาดินมาทับถมแล้วก็เลย กลายเป็นบ้านแบบนี้ก็สไตล์มานี่แหละ ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรมากครับก็ ประมาณนี้แหละ ซึ่งเราไม่สร้างเอากระจกเนี่ย <coughs> เราชอบกระจกแบบบล็อกเพราะว่ามันมองเห็นเผื่อมันมีพวกฮีโร่ บายหรือพวกทัตติงเนี่ยมันจะได้ เราได้มองเห็นชัดครับ ซึ่งเราจะทำการไปลงเหมืองกัน ซึ่งวันนี้ไอ้หนูตรงนี้เขา เราจะทำติ๊กไว้ฮะ ไปลงเหมือง ลงเหมืองกัน ไป ลงมา วันนี้เราจะหาเหล็กเยอะๆเลย หรือถ้าหากยิ่งเจอเพชรได้ยิ่งดีเลย ว่าคุ้มเพราะว่าเราจะเอาเพชรนี่แหละ ไปใช้การสร้างบ้านเอาไว้ให้ไปสร้างบ้านเอาให้เราไปสร้างบ้าน ไว้เราว่าจะเอาไปทำที่ขุดเพชรแล้วเราจะไปนรกก็เราจะไปนรกครั้ง เนี่ยเราจะไปนรกเพราะว่า เราจะไปนรกเพราะวันนี้เราจะไปนรกเพราะว่า เราจะไป เราจะเพื่อเอาไปเอาไป เราจะไปเอา เอาไปเอา Nether เราจะหาปราสาท Nether Fortress กัน <coughs> ตามล่าเอา <coughs> ตามล่าเอา เหล็กครับเอาแท่งไฟเพื่อหาแท่งไฟเพื่อเราจะได้ แล้วก็ล่าเรื่องในป่า Crimson Forest ซึ่ง <coughs> แล้วหาเราเด็กตรง Nether Fortress นี่แบบโอเคคุ้มอยู่ <coughs> แต่ โดนพวกมนุษย์กระดูกดำ <coughs> มันโดนพวก Wither Skeleton ยกลุมจัดการไม่ได้ ยกลุมกระทืบหรือเปล่าก็ไม่รู้ <coughs> ซึ่งเดี๋ยวเรา <coughs> จะสร้างข้างบนด้วยเราจะไป สร้างข้างบนว่าเราจะทำเป็นทางขึ้นแล้วเราอนาคตอาจจะได้ทำเป็นทางรถไฟทางขึ้นด้วย <coughs> ว่าเราจะทำเป็นทางขึ้นกัน ซึ่งความคิดดีเลยว่าเราจะเอาทางขึ้นเนี้ย <coughs> ไปทำ <coughs> ว่าเราจะเอาทางรถไฟอะทำเป็นทางขึ้นแล้วว่าเราจะขึ้นจากเมืองเก่าๆแหละ ไปยังเมืองใหม่ซึ่ง เราจะได้ตกแต่ง ให้ละเอียด <coughs> ให้ละเอียดหน่อย ซึ่งผมก็ถมเมืองเก่าๆเลย เราไม่ได้ใช้ <coughs> อันนี้ก็เป็นพื้นที่เราเป็นคนทำเองนะก็ ซึ่งผมเปิดมาผมไปเจอกับแท่นบูชาอะไรบางอย่างผมไม่ได้ทำ <coughs> แต่มันมีตัวอะไรรู้เปล่าว่าทำไม่รู้ผมแบบ ตอนที่ผมแบบยังไม่ได้อัดคลิปผมมองเห็นอะไรบางอย่างมันเหมือนแบบตัวสีฟ้ามันแบบ มันทำอะไรอะ <coughs> เหมือนจ้องมองเห็นว่าก็เลยรีบไปตีมันแต่ว่ามันกลับตีไม่โดน <coughs> มันรีบวิ่งไปตีมันแต่ว่ามันตีไม่ได้มันตีไม่ได้มันหายไปเลย ซึ่งแท่นบูชานี้ผมจะค่อยพิมพ์ว่ามันทีหลังเรา <coughs> ค่อยว่ากันเราอาจจะได้สร้างเป็น ลานบูชาด้วยบายก็ได้ครับก็ <coughs> ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงเหมือง ซึ่งผมอัดคลิปนานไม่ได้ครับช่วงนี้ นะครับผมก็ลงเหมืองอีกแล้วครับก็โอเคครับ เราจะหาเหมืองใหม่กัน <coughs> ถ้าเราเจอปลาขุดมาเจอพวก อะไรบางอย่างนี่คงได้ดีแหละ <coughs> เราจะ <coughs> ทำเป็นเหมืองใหม่ๆค่ะ เป็นเหมืองใหม่เลยฮะ
ไม่ชอบที่แกมาถ่ายรูปอยู่คนเดียว
<coughs> แล้วสิ่งที่เราพูดนี่ก็โอเคช่างมันครับเราไม่ยุ่งด้วยดีกว่าครับเพราะว่า <coughs> เราไม่ยุ่งครับเพราะว่าเราก็มาเคลียร์ไว้ตรงเราก็มาเคลียร์ตรงนี้นะครับก็ <coughs> ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำเหมืองลงตรงนี้แหละเหมืองลงนี้เลย เป็นการถ้าเราเจอเมืองนะเราก็จะเจอถ้ำแล้วก็ <coughs> จะได้เพชรฟรีๆแล้วแหละได้เพชรฟรีๆเป็นของแถมบ้าง อาจจะ <coughs> ขุดเหมืองไปปุ๊บดันไปเจอเพชร ซึ่งได้เจอมันก็ได้อาจจะเจอเพชรแล้วมันแล้วก็ <coughs> จะขุดไปให้หมด ก็คือหวานหมูแหละว่าใครจะได้เพชรมาก เพราะว่าจะเอาทำเป็นทำที่ขุดเพชรด้วย หาได้เยอะ <coughs> จนถึงขั้นแบบ เกิดทำชุดเกราะเพชรได้ครบเซตนี่เดี๋ยวก็ทำผมก็จะทำชุดเกราะให้ <coughs> มันแบบครบเซตเลย แล้วผมก็จะไปตกไปที่ <coughs> ป่าคิมสันไปฆ่า Enderman ครับ ฆ่า Enderman แล้วก็เราไปขโมย แล้วก็เราก็จะไปเอา <coughs> เราก็จะเอา Ender เนี่ยแล้วก็ฆ่า Blaze เพื่อเอาแท่ง Blaze เนี่ยเอาทำเป็นแท่นปรุงยาแล้วก็ทำเป็นผง Blaze เหลว แล้วก็เอาไปทำเป็น Eye of Ender เพื่อเราจะได้ลงไป จากเหมืองแล้วก็ได้ลงจากที่ครับเดี๋ยวผมก็ <coughs> เราก็จะได้ลงแบบเราได้ลงไปหา ของแน่นอนแล้วก็ได้ลงไป ไอ้นี่ได้ <coughs> ลงไปหา เพชรก็ได้ ใครอาจจะไปรู้ หาไปรู้ อาจได้ไปลงหาเพชร เจอกับ <coughs> อะไรแปลกๆซึ่งเราจะขุดตรงนี้ไปเรื่อยๆโอ้โหปั๊บก็เจอถ่านเลยครับก็ ซึ่งดีมากครับ ซึ่งดีมากเดี๋ยวผมก็จะประมาณสัก8 นาทีแหละแล้วเราค่อย8 นาทีครึ่งเลยนะเพราะว่า <coughs> เราด้วยเราจะเอา ว่าเดี๋ยวเราจะไป เราก็จะลงคลิปทั้งหมดครับแล้วก็ขุดต่ออีกเรื่อยๆครับ <coughs> เจออะไร อะไรสมควรแล้วก็ผสมแล้วก็ขุดครับขุดถ่านไปด้วยครับเดี๋ยวเราเอาไปใช้ เราจะเอาไปใช้อยู่ <coughs> ผมก็มี2อันผมก็มี2อันผมก็มี3อันผมก็ ทำการขุด <coughs> ไปให้หมดเลยครับผมจะขุดทั้งแร่ <coughs> ถ่านไปหมดเพราะว่าถ่านนี่ก็สำคัญครับเพราะว่าเหล็กก็สำคัญแต่ เราก็เอาถ่านไปก่อนเพราะว่าถึงแม้จะไม่มีเหล็กแต่ก็เป็นไร <coughs> หาไปเรื่อยๆแล้วก็หาเจอ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ทำการปิดตรงนี้แล้วเราก็ขุดต่อ <coughs> ขุดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออะไร ที่สนุกสนุกครับก็ตอนนี้ผมก็ขุดพอแล้วผมก็ขุด <coughs> เห็นแบบพอใจแล้วเขาก็ แล้วขุดไปให้ได้ครบเพราะว่าตอนนี้เขาจะเป็นทางรถไฟหรือว่าเอาไปเป็นแบบ บันไดขึ้นบันไดลงฮะ มันได้แบบเดินทางแบบไกลๆแบบใกล้ๆมันได้ถึงบ้านครับแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะตกแต่งอะไรนิดหน่อยฮะ <coughs> ซึ่งผมจะทำคลิปมานานแล้วอะทำคลิปมาสัก9 นาที ผมก็จะตกแต่งอะไรบางอย่างขึ้นมาก็คือ เป็นแคมป์เป็นที่ลงเหมืองขนาดใหญ่ฮะ ซึ่งผมทำทำไมก็ ทำไว้แหละว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เอาเนี่ยผมก็จะเอา slab นี่แหละ craft slab ขึ้นมาแล้วเราก็จะเอา ทำเนี่ยไป ทำเป็น <coughs> ที่ตกแต่งนะคะก็ตกแต่งไป ก็ทั้งหมดนี้ก็ แล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ <coughs> พื้นที่แล้วก็ ประมาณนี้นะครับผมก็จะทำเป็นที่ตักตรงนี้ไป ประมาณนี้ครับก็ <coughs> เสร็จแล้วครับผมก็ได้ประมาณนี้แหละ ก็งั้นผมก็ขอคลิปนี้ขอตัวลาไปอีกแล้ว <coughs> ไปก่อนครับก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย